สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน <laughs> มาพ้อกับแม่หอมอีกแล้ว พี่น้องแม่หอมสิพามากาผักทุกคน แม่หอมกาผักได้ขวผักเบี้ยผักแม่หอม เบี้ยผักแม่หอมก็ซื้ออยู่นี่ล่ะอันนี้ก็แม่นใบคุอันนี้ก็แม่นคุณตูเนาะจ้ะเนาะ
แล้วค่ะ
เอาแม่เดือนเราก็แซ่บแซ่บกับพิซซ่าแล้ว โอ้ยก่อนเสียงแม่เดือนจักบาทก่อนพี่น้อง คุณนะ
รับชมการพิซซ่า ขอบคุณมากมายจ้า สวัสดีมื้อนี้เดือนอัดคลิปวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์
ก่อนเสียงเราก่อนพี่น้อง เราบ่ทันจบเอาเราสวัสดีค่ะพอดี โฆษณาเราจบก่อน โอ้ยเนาะ <laughs> เราเฮ็ดพิซซ่าแม่หอมหาแต่มาฮอดบ้านจ้ะพี่น้อง แม่หอมหาแต่มาฮอดเรือน แม่หอมไปซื้อดินจ้ะพี่น้องไปซื้อดิน ไปซื้อดินกับอั่น ไปซื้อดินกับไปซื้ออั่น พันธุ์ผักพี่น้องว่าแม่หอมก็เว้าติดอ่างเนาะ เออเว้าติดอ่างงึกๆงักๆอยู่พี่น้อง อันในอันนั้นเขาเจ้าว่าผู้ใดเว้าติดอ่างนั่นเพิ่นก็ละว่ามันของใหญ่ว่าติเพิ่นว่าข้อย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 ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ <laughs> จักสิเถียงว่าจั่งใดเนาะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหยอกเว้าเล่นไปจ้ะทุกคน <laughs> เว้าแหย่กันไปเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เว้านัวหัวม่วนไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยจักสิ อันแม่หอมก็บ่คอมเมนต์ดอกพี่น้อง อันแม่หอมอ่านบ่ได้เขียนบ่ออกแม่หอมก็เว้าใส่ไมค์ไปแต่ก็ถูกแต่ก็ผิดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแม่หอมไปเบิ่งหมู่น่ะแม่หอมบ่ใครไอ้ บ่ได้คอมเมนต์หลายดอกพี่น้องอย่างแท้ก็ แม่หอมก็กดแต่หัวใจไปล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ซั้นล่ะ บ่ต้องไปเร่งเสียงเลาดอกเดี๋ยวเลาสิ <laughs> กำลังโรยหน้าพิซซ่าพิซซ่อยอิหยังเลาก็ว่าไป <laughs> อันนี้แม่หอมได้เปิดเสียงบ่บุนี่ก็ได้ แม่หอมว่าแม่นเปิดเสียงอยู่ล่ะ แม่หอมก็สิพามาปลูกกล้าผัก ทุกคนมากล้าในผัก กล้าไว้ก็ฮอดหน้าเดือนสี่เดือนห้าหน้าเดือนสี่เดือนห้าแม่หอมก็สิ ก็จั่งค่อยสิอั่นเอาเอาออกข้างนอกพี่น้อง ตอนนี้น้ำแข็งก็กำลังหนาวกำลังหนาวเลยบัดนี้แม่หอมก็เลยคิดว่าสิกาไว้กาไว้บ่ชั่วฮอดหน้าเดือนสี่แล้วต้นผักก็สิงามพอดีแม่หอมว่าแม่หอมว่าแม่หอมว่าสิเฮ็ดไอ้นี่แหมจ้ะทุกคน อยู่นี่เขาเขาเอิ้นหมากอิหยังน้อถั่วลันเตาเนาะพี่น้องเนาะแม่หอมก็ลืมชื่อ ถั่วลันเตาพี่น้อง อืม ถั่วลันเตาแล้วแม่หอมก็เลยว่าสิลองเบิ่งพี่น้องว่าสิลองปลูกบักแตงกวาเบิ่งบักแตงกวาแล้วก็ ใบคุณตูเนาะจ้ะเนาะแล้วก็แนวใดที่ที่เรามีอายุยืนยืนน่ะพี่น้อง อันนี้เราก็ได้กิน บัดนี้ใบกะเพรา ใบกะเพราพี่น้องแม่หอมก็ได้ใบกะเพราใบกะเพราอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็มีกระถางหลายอยู่ห่าลางอันแม่หอมก็สิเอาไว้ในบ้านห่าลางอันแม่หอมก็ อั่นพอออกนอกบ้านบ้านผักแม่หอมก็พังเบิดแล้ว แม่หอมก็จักสิเฮ็ดจั่งใดดอกพี่น้องก็สิได้ซื้อใหม่ อืมแม่หอมก็สิ ตัดอัน อันนี้ก่อนจ้ะทุกคน ดินจ้ะพี่น้อง ดินนี่ก็แพงแพงนี่จ้ะทุกคนดินปลูกนี่แพงคือหยังเนี่ย อันถุงละร้อยอัน ถุงละร้อยยี่อันถุงละร้อยเอ่อถุงละร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสองบ่พี่น้องมันตัวอย่างมันเขาเจ้าปลูก คันถามแม่ฮะ Den er jo ikke sammen, er stor eller liten? อันใส่ผัวพี่น้อง ใส่ผัวไปเอาดินให้ มีผัวก็ไว้ใช้เนาะพี่น้องเนาะ พวกแม่ก็สิเหี่ยซะซายอยู่นี่เด้จ้ะทุกคน แม่หอมก็สิหาถุงมาวางก่อนจ้ะทุกคน เดี๋ยวแม่หอมขอไปเอาถุงก่อนนะจ้ะเนาะ แม่หอมขอไปเอาถุงมาวางก่อนจ้ะทุกคน แม่หอมก็สิเอามาใส่นี่เดี๋ยวแม่หอมขอเอาถุงมาวางห้องนี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มันเสียนั่น อันเราเบิ่งกีฬา <laughs> เราเบิ่งอันกีฬาพี่น้อง เบิ่งกีฬาเมียก็ใช้ดีดี บ่ใช้บ่ได้ดอกพี่น้องมันหนัก มันก็บ่หนักดอกหั้นอยากใช้ซื่อๆ อยู่ซื่อๆหลายเลาสิเครียด แนวใดหนักหนักแม่หอมบ่โจมเดะ ใช้อย่างเดียวโลด ใช้ให้ติดนิสัยแหมจ้ะทุกคน <laughs> ใช้ให้ติดนิสัย เฮ็ดเอาเองบ่ได้ติเฮ็ดได้อยู่ เฮ็ดได้อยู่จ้ะทุกคน แต่ว่าคัน เราใช้แล้ว คันเราเฮ็ดได้เราเฮ็ดเป็นเบิดหั้นเราเฮ็ดเบิดทุกแนว แม่หอมก็เลยเล่นบักใช้ แนวหนักหนักข้อยเฮ็ดบ่ได้ ตั้งแต่หิ้วของอยากของกินขึ้นบ้าน หนักหนักแม่หอมก็บ่หิ้วเดะ <laughs> เลาก็หน้าที่ของเลานะพี่น้อง เลารู้จัก คันเราบ่ใช้เขาบ่รู้จักหน้าที่ตั่วทุกคน โอ๊ย เว้าเรื่องผัวอีกแล้ว คันเราใช้รู้จักหน้าที่ดีดี เออ คันเราใช้นี่แนวนี้ อั่น กูบ่ต้องให้มันใช้ยากจั่งซี้นะ เออ บ่ต้องให้มันใช้ยาก กูเฮ็ดเองเลย เลาก็สิว่าจั่งซั้นจ้ะทุกคน จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ อันจั่งซี้แม่หอมก็สิ คันแม่หอมเอาใส่บักแตง ใส่แตงจั่งซี้ อั่น ยามนั้นเราก็เอาไปใส่กระถางใหญ่เดะจ้ะทุกคน เพราะว่าแตงนี่มันมีอายุที่ยาวเนาะจ้ะเนาะ มีอายุที่ยืนนะ มีอายุยืนยาวนะ เอ้า มันคือแข็งแท้ ดินก็แข็งเดะจ้ะทุกคน ดินก็แข็งแข็ง อั่น เบิ่งแม่หอมไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะพี่น้อง แม่หอมก็บ่มีเวียก บ่มีเวียกบ่มีการบ้านก็เลยพามา พาพี่น้องมาเฮ็ดการบ้านซื่อซื่อดอกจ้ะทุกคน บ่ต้องใส่หลายพี่น้องมันเปลืองดิน แม่หอมก็สิเอา เอาแตงใส่เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมสิเอาแตง แม่หอมซื้อฮอดหัวหอมเดะมา หัวหอม หอมแพงแพงพี่น้องเอ้ย แม่หอมก็เลยว่าสิปลูกหลายหลาย ปลูกหลายหลาย พู้นนะแม่หอมว่ามีแตงมีจักในพี่น้อง ห้าสิบโคนเดะนี่ ห้าสิบโคนพี่น้อง เบิ่งว่ามีจักใน โอ๊ย แล้วเบิ่งแหน่จ้ะทุกคน แม่หอมสิเทให้เบิ่ง อั่นมีน้อยหลาย โอ๊ะ มีน้อยมีตีดหลายจ้ะทุกคนเบิ่ง มีจักในเบิ่งก่อน โอ๊ย พี่น้องเป็นตาหลิโตนคักบ่ นับในได้เดะเบิ่ง นับในได้ โอ๊ะ มันเทียนไปเทียนมาอยู่ หก เจ็ด แปด มีแปดเม็ดพี่น้องห้าสิบคนนี่มีแปดเม็ดพี่น้องเอ้ย โถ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  แม่หอมอันหลุมนี้แม่หอมก็สิใส่แค่สองเม็ดเนาะจ้ะเนาะต้นนี่แม่หอมก็สิใส่สองเม็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่จั่งซี้พี่น้อง แม่หอมสิใส่สองในเอา เพราะว่า ต้นหนึ่งมันมีจัก มันสิลองเบิ่งแค่ต้นเดียวจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันต้น มันสิต้นใหญ่เท่าใดบุแม่หอมก็บ่รู้เนาะแม่หอมก็สิลองเบิ่งซื่อๆเด้จ้ะแม่หอมบ่เคยปลูกเด้ทุกคน แม่หอมบ่เคยปลูกเด้ แม่หอมก็สิกล้าไว้ปึ๊บ อันนี้ก็คือแตงอันใหญ่ขึ้นมาเราก็สิรู้เองสีเหลืองนี่แม่นแตง สีเหลืองนี่แม่นแตงเด้อจำไว้เด้อบัดนี้ สีเหลืองนี่แม่นแตง นี่ซื้อมาใหม่เด้เนี่ยจ้ะพี่น้องสี่สิบนี่สี่สิบโคนนี่เพาะเราเพาะพวกผักน้อยๆแน่ๆแล้วเราก็เอาไปใส่กระถางคือเก่าเด้แม่หอมก็มีในฟักทองพร้อมเด้อจ้ะทุกคนเบิ่งในฟักทองแม่หอมซื้อมาอันฟักทองไว้นี่โอ้เราเราเราขึ้นราตัวนี้แหม แม่หอมลืมกินท้องเราขึ้นลืมพริกก็สิเอาสิเอาเรียกเอาแต่ในดีๆดอกจ้ะทุกคนเรียกเอาแต่หน่วยในให้อันในมันพอใช้ได้เนาะ ต้นใหญ่สิแม่หอมก็ สิค่อยแกะเอานะแม่ทุกคน ซื้อของอั่นซื้อน้อยๆแน่ๆส่ำนี้บ่แม่นถูกเดะ เออถูกบ่แพงเราก็ได้ซื้อคือเก่าพี่น้องอันผักอันผักอันกวางตุ้งฮ่องเต้น่ะแม่หอมก็สิท่ากินกับแม่ไก่ดอกเพราะว่าแม่ไก่เลาปลูกงามแม่หอมไปหาซื้อมันบ่มีแหมทุกคน มันบ่มีมีตั้งแต่อันจอกหลอกแจกแหลกไปจั่งซี้แม่หอมก็สิปลูกกล้าไว้เดะเนี่ยกล้าไว้แม่ไก่เลาปลูกได้ต้นใหญ่ใหญ่เนี่ยห่าเที่ยก็สิท่ากินนำเลาแต่ว่าเจ้าของนี่ปลูกอยู่ก็สิว่าอันพัดสิว่าบ่เฮ็ดกินเป็นติก็สิว่า ว้าก็บ่อยากให้คนว่าล่ะเนาะแม่นบ่เออ เราเฮ็ดกินเป็นอยู่แต่ว่าหั้นมันหั้นบ่งามคือของเพิ่นแหมพี่น้อง มันบ่งามเดะแม่หอมก็ปลูกอยู่มันหั้นบ่งาม บ่ใส่หลายดอกจ้ะทุกคนดินเราแพง ดินจั่งซี้แพงแพงพี่น้องเอ้ย เป็นตาหน่ายคือหยังนี่ดิน แม่หอมก็สิแม่หอมก็สิเพาะไว้จักสามหลุมเนาะจ้ะเนาะ ใส่จักสามหลุมเนาะ คิดว่าจั่งใดให้มาแปดในหนึ่งแม้แต่ว่าห้าสิบคนโอ๊ย จะแม่น เอาไม้มาสักเลาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบักแตงนี่คือบักแตง บักแตง มื้อนี้อั่นแม่หอมก็สิเอาใบคุณตู่ใส่นี่จ้ะทุกคนใบคุณตู่นี่แม่หอมสิเพาะไว้แม่ไก่เลาก็สิได้นำนะแม่ไก่เลาไปปลูกงามงามคันสิหนีบหลายก็ย้านเลาเฮ็ดบ่เบิดน่ะพี่น้องคันเฮ็ดบ่เบิดเลาก็สิเฮ็ดบ่ถูกต้องเด้อเฮ็ดทะนุถนอมแล้วย้านเลาเปลี่ยนเรือน โอ้ยเนาะจ้ะทุกคนจักหน่อยนี่ก็น่าปลูกแล้วทุกคนเอ้ยถ้าเบิ่งมาเบิ่งผักแม่หอมเด้อแม่หอมสิพาปลูกผักพาปลูกผักตอนนี้เอาหยังปลูกก็บ่ได้ดอกจ้ะทุกคนมันหนาวแม่หอมแฮ่งอยากได้ตะไคร้ตะไคร้มาปลูกแหมจ้ะทุกคนคันอันใดอั่นเราหามันบ่มีเดะจ้ะทุกคนมันคือบ้านแม่เดือนเดะเอาเว้าเว้าเรื่องแม่เดือน งวกไปเบิ่งเลาจักบาทก่อน <laughs> จั่งอั่นแอกเตอจั่งซี้แม่หอมก็สิกาไว้กาไว้เลยจ้ะพี่น้องกาไว้กาไว้หลายหลายแนวเราก็สิได้กินอันนี้แม่หอมสิเอาใบแม่หอมก็สิเอาใบคุณตู่ใส่เดะนี่นี่ใบคุณตู่ใบคุณตู่นี่ปลูกยากจ้ะทุกคนปลูกยากยากบัดยามเลาขึ้นแล้วเราก็เราก็แกะออกพี่น้องนี่ก็ได้โอ้ได้ยี่สิบกว่าอยู่เดะนี่ต้นนี้ยี่สิบกว่าอยู่โอ้จั่งพามาเฮ็ดหยังเนาะแม่ใหญ่นี่กล้าผักบ้านเมืองเขาก็สิเฮ็ดเป็นเบิดนั่นล่ะแม่หอมก็รู้อยู่ดอกพี่น้องแม่หอมเฮ็ดการบ้านซื่อซื่อบ่ได้มาสอนเดะ <laughs> แม่หอมเฮ็ดการบ้านทุกคนเออแม่หอมเฮ็ดการบ้านพอได้การบ้านพู้นน่ะอันนี้แม่นใบคุณตู่มันเกิดมันเกิดมาเราก็สิรู้เองว่ามันเป็นหยังเนาะจ้ะทุกคนเนาะเลาเกิดมาเราก็สิรู้เองอันจั่งซี้แม่หอมมันเก็บเก็บไว้เดะจั่งซี้เก็บไว้ซุปีเราจั่งสิบ่ได้ซื้อใหม่ซื้อใหม่แพงคือหยังนี่เดะจ้ะทุกคนบ่แม่นถูกถูกเดะนี่อันสามอันสามอันอันอันเกือบพอร้อยพู้นเดะสามอันนี่สามอันกระถางนี่เขาเจ้าสิใส่ซ้อนกันมาจั่งซี้จ้ะทุกคนสามอันอันนี้ขนาดว่าน้อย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 หนึ่งก็สี่สิบเจ้าว่าล่ะอืมบ่แม่นถูกเดะแม่หอมก็สิกล้าผักอัน เอาผักอันนี้เอาผักอันนี้เนาะ พามาเบิ่งอิหยังไปทั่วไปที มันก็สิบ่พอเด้นี่จ้ะทุกคน ดี ฮัลโหลเลย ทาแม่ ทาแม่อยู่ ทาแม่อยู่ Der you ikke sammen you ved du Stu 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 you den ved du ikke sammen det er fin you อันถุงใหญ่น่ะบ่แม่นนั่นเด้พี่น้องถุงละร้อยยี่สิบเก้าพะนะ <laughs> โอ้ย ฮะ ทายูพอไหม
Ayı nerede?
อย่าถ้าถ้าอุบบ่ได้ เจ้า เจ้าก็เอิ้นข้อยดู เอิ้นแต่จั่งว่าใช้เนาะ เอิ้นแต่จั่งว่าใช้จั่งซั้นสิพาใช้ติ <laughs> ใช้ใช้ใช้ แม่หอมก็สิเอาต้นอันนี้ใส่นี่พี่น้องนี่ต้นอันนี้ อ่ะผักตองโอเด้อนี่อันนี้ผักตองโอพี่น้อง เพราะว่าเรามีอายุแบบว่ายืนยาวแม่หอมสิไปซื้ออันต้นบักเขือเคียอยู่จ้ะทุกคนซื้อต้นต้นบักเขือเคีย มาใส่ ซื้อต้นบักเขือเคียซื่อๆ ทัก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  สู้ส่วนทักแม่ยูนนะ เอิ้นจักข่อยแท้ เอิ้นก็ไปคือเก่า ผัวก็ได้ ใช้บ่หือดอกแต่ว่าหั้นจม <laughs> อันนี้ก็แม่นอันนี้บัดทีนี้พี่น้อง เอ้ามันคือเฮ็ดยาก สิล่ะพาพี่น้องมาเฮ็ดอิหยังดอกไปทั่วไปที บ้านเมืองเขาพาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอันนี้พามาปลูกผักซื่อซื่อ ในอันนี้ในนี่น้อยติดๆเด้อจ้ะทุกคนแม่หอมบ่ แม่หอมบ่ปลูกหลายนี่ปลูกได้แปดปีพู้น <laughs> ต้นห่างๆกัน ส่ำนี้ก็พอแล้ว ได้หลายต้นเดะนี่จ้ะทุกคน แม่ไก่เลาหั้นกล้าไว้เป็นนานนาน หาบ่งามให้แม่ไก่เอามาให้ แม่หอมสิไว้ดีจักหน่อย จั่งซี้ เฮ็ดเอาจ้อแอ้แจ้ เอาจ้อแอ้แจ้จั่งซี้ล่ะจ้ะทุกคน แม่หอมก็ได้ เอ้าคือบ่ออก น้อยๆนี่ๆไปแต่แต่คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมเลยเด้อจ้ะเด้อแม่หอมก็พามาเฮ็ดอิหยังไปทั่วไปทีปดอกแม่หอมก็ <laughs> บ๊ายบายจ้ะทุกคนบ๊ายบาย